ค่ะวันนี้นะคะฉันก็จะมารีวิวของที่ซื้อมาจาก B2S นะจ๊ะ มันเป็นถุงอะไรไม่รู้นะ โอเคก็เรามารีวิวอย่างแรกกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะคะเป็นดินฟูวะฟูวะนะจ๊ะ สีขาวนะ อันนี้ก็ราคาเพียง 192 บาทนะ นี่ อันนี้เป็นมีซิปล็อกด้วยนะคะ วางไว้นี่แล้วกัน ค่ะ ก็อย่างต่อมาก็จะเป็น อันนี้ยี่ห้อฟูวะฟูวะเหมือนกัน ใช่ไหมใช่ไม่แน่ใจนะ น่าจะใช่อยู่นะจะใช่ นะ นี่มันมีตรงนี้นะ คะ มันก็จะมีอุปกรณ์ให้เราอย่างดังนี้ ก็จะมีแม่พิมพ์ มีดินญี่ปุ่นนะคะ 4 สีนะ เหลืองฟ้าชมพูขาว แล้วก็มีไอพิน แล้วก็มี สร้อยอะไรสักอย่างอะนะ อันนี้มีเป็นวิธีใช้งานนะคะ แล้วก็วิธีการเก็บรักษานะ ราคาก็ 480 นะคะ บางที่อาจจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่ ก็ บางที่ B2S บางสาขาอาจจะไม่ค่อยมีนะ บางที่ราคาก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ โอเค อย่างต่อไปก็ จะเป็น แฟ้มใส่เอกสารใช่ไหมอ่ะ ใช่ แฟ้มใส่ของ แฟ้มซองพูดผิด นี่นะเป็น A4 เท่า A4 คละลายนะจ๊ะ ซึ่งมีหลายลายมากนะชาเลือกจนตาลายเลย นี่ ชุบ อย่างต่อมาก็จะเป็น อันนี้เป็นที่ว่าเราใส่สีแล้วก็บีบบีบบีบลงมาเนี่ย เห็นว่ามันมีหัวแหลมๆให้ด้วยนะ มี 3 อันนะคะ ต่อราคา 45 บาทนะคะ นี่ อย่างต่อมาจะเป็น ซองกระดาษ เล็กนะคะ แฟนซี ก็อันนี้มี 5 แผ่นนะคะ มันไม่มีรูปหัวใจอะไรนะ มันมีสีเขียวอย่างเดียว นี่ มันเป็นยังไงชาก็ไม่รู้นะ ลองซื้อมาดู เอาไปใส่ของพวกของจิ๋วอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็อย่างต่อมา เป็นสมุดโน้ตลอนดอนนะคะ นี่ข้างหลังก็ราคา 19 บาท ก็ลายน่ารักนะ นี่ ชุบชุบ นี่นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเมืองลอนดอนนะจ๊ะ มีสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองสีอะไรเนี่ยแหละนะ โอเค 19 บาทก็คุ้มอยู่นะคะ อย่างต่อมานะก็จะเป็นสี โปสเตอร์นะ อันนี้เป็นยี่ห้อ โปสเตอร์คัลเลอร์นะจ๊ะ สีโปสเตอร์ ST ก็อันนี้เป็นสีอะไรอะสีน้ำตาลนะจ๊ะ นี่สีน้ำตาลแบบนี้ แล้วก็มีสีชมพู ขวดละ 11 บาทนะคะนี่ซื้อมา2สี เอามาทำสกุชชี่นะจ๊ะ แล้วอย่างต่อมาก็จะเป็นสีขาว เป็นสีโปสเตอร์สีขาว เป็นอันนี้กระปุกละ 20 บาทนะคะ ยี่ห้อเดียวกันนะคะ ค่ะ ก็ อันนี้ของ B2S เหมือนกันแต่ว่าซื้อคนละรอบคนละรอบนะจ๊ะ ก็เป็นปากกานะ ค่ะก็ปากกาเราก็จะมี สีชมพูนะ อันนี้ยี่ห้อ อะไรอะ อ่านไม่ออกนะ จริงๆอ่านไม่ออกนะ ลักษณะก็เป็นอย่างนี้นะคะ สีชมพู ด้ามสีชมพูแต่เป็นปากกาน้ำเงินนะจ๊ะ อย่างต่อมานะก็จะเป็นปากกา อะไรอะปากกาเจลหรือเปล่าใช่ ฉันไม่รู้ว่าปากกาลูกลื่นอะอะไรสักอย่างนี่นะจ๊ะก็มีสองด้าม เป็นลายดอกกุหลาบสีฟ้านะ นี่กดดึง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  ค่ะ ก็หมดไปแล้ว แล้วก็อย่างนี้ก็จะมี ปากกาสีดำนะจ๊ะ ปากกาดำ27 บาท โอเคค่ะ ก็วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย